คลิปอยู่ จี้ยังไม่แล้วอยู่ จี้กับจี้แต่ได้
มาเด้อมากินแบ้น้ำเดียวเด้อจะลองได้มันนี้มันแห้งคำฮัก
วันที่14 กุมภาพันธ์ ไปหลับนอนเพเบ
มันมีฮัก
ฮุบเลย
เออฟ้าใหญ่มีอยู่พี่ใจ
สองโบงเขาลดเลย
เออ
น่ะนี่
บ่งเดียวละ
เขาโคอยู่เตือนเอาลงมาแล้วมากลับเขาโคนะ
ตักใหม่อีละ นอนเพ
นอนเพอย่างดีเลย
เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้นะอันนี้คือตัวซุกเนาะ มามาแล้วมันจะคือ
เขาให้เลิกเฮ็ดขายพูดเม็ดก่อน
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านที่ตามนะครับส้มสบายดียามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ยามเช้าๆมื้อนี้ก็จะสอนกับสิพาพี่พาน้องไปหากินแบ่เนาะกินแบ่เฮิรนอันเบ้าเฮิรนเบ้าปั่นหรือว่าเฮิรนสาวพรเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นมี FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีพระเงินมาให้ซื้อแบ่เลี้ยงทีมงานนักทูเบอร์ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งน้ำเดียวเนาะทุกคนเนาะแบ่ที่เขาซื้อมันสิโตเยอะซึมเลยนะไปขี่รถจักรไปก็บ่ว่าทุกคนเลย ก่อนไปสอนกับขอก็มกกับเจอ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับส้มคลิปจะสอนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สอนอีกคลิปต่อๆไปนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องไปไปไปก่อนเนาะเดี๋ยวมันสิสายนะ แต่บ่ฮู้ว่าเขาโคแล้วหรือบ่ได้ทุกคนเลยหากำลังจะไป นี่ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วทุกคนได้คนก็เริ่มมาหลายแล้วได้ นี่ สบายดีสาวสอนสบายดี
สบายดี
สอน <laughs> สอนคือเดียวเลยทุกคน นี่อันนี้สาวพ่องสาวพ่องก็ปิ้นหลังช่วยอยู่ <laughs> นี่อันนี้สาวพ่อนเจ้าภาพ <laughs> เจ้าภาพมากินเฮิรนเพิ่นมื้อนี้นะ
มาเด้อมากินแบ้น้ำเดียวเด้อจะลองได้มันนี้มันแห้งคำฮัก
วันที่14 กุมภาพันธ์
จะลองแบ้ได้เหมือนกัน
สลองแบ่หนึ่งโต โอ้ทางพุ่นกะ ถือว่าเริ่มเยอะสายๆเนี่ยทุกคนเลยแดดกะอ้อละพุ่นอ่ะ
ใช้ได้แต่อัด
นี่ตอนนี้เขาเจ้ากำลังจี้อยู่ทุกคนเลย จี้ก็เอามาคูดมาคูดนะถือว่าแบ้กับตัวใหญ่เติบทุกคนเลย
โอ้ย
พอโคกับ3 คนละ
หลายคนบ่หลายคนอยู่เอาข้าวเว้ยข้าธุระ
ตอนนี้กะเขาก็คูดอยู่โอ้ยสแป้งปัญหากะมา สบายดีสแป้ง <laughs> ว่าคิดว่าจะมีมาเลย เฮิร์นก็คือนึงสิมีมาบ่เนาะ จาก <laughs> ยังไม่ถามเขาเลยเขาเสร็จบ่ ยังไม่ถามสะพอนเลยเด้
มาหมดสองเลย
มาหมดสองเลย
มาตูดตลอดสองคน
<laughs> มาตูดตลอดได้
แล้วสายตูด
<laughs> สายตูดอย่าเป็นซื้อเป็นสายตูดแล้วบัดนี้ จี้ยังไม่แล้วอยู่ จี้กับจี้แต่แดดทุกคนเพราะว่าแดดมันขึ้นแห้งละ
แป้งอยู่มืดนี่จะแป้ง
นี่แล้วก็เอามาถูเบอร์โฮจิเคอร์นะทุกคน เพื่อนมันดับกลิ่น
มันสินนี่ละ
ให้มันหอม
คือไม่น่าหอมเด้
หอมเนาะ
ว่าสังแก้ว
หนังแฮม
สังแก้ว
ก็ว่า
จักมือว่ากำหนดให้แล้วนะ
ชิมหนัง
บ่
ชิมหนังแฮมมัน
กำหนดให้แล้วจักมือว่ะ หมอกำหนดมาทางนี้เลย
ใหญ่เนาะ
เคอไม่ได้ค่อยอันยังมาติดเลย
เออวันนี้จักมือแล้ว
บ่สะพอนอันราคาแบ้นะตัวเท่าเลยนะ
แม่น่ะตัวละล้าน
ตัวละล้านบ่
ราคาเป็นรูทเธอเป็นพี่น้องเดียว
เออ
เป็นตัว900,000
เออตัว
เป็นพี่น้องเดียวเป็นพี่รูทได้
ตัวละล้านรุดมาตัว900,000เนาะถือว่าตัวใหญ่อยู่เนาะ
โอ้หมดแม่เลย
เออถือว่าพอดีกินอยู่ได้พอทางภูเขาโคอยู่ ไปเชื่อต่อนี่
เพราะจะเข้าไปอันเป็นคิดโซนมาต่ำก่อนจะต่ำแจ่วอันเขาโคเขาจะแล้ว
เออ นี่ตอนนี้เขากำลังโคอยู่ทุกคนปาดเขาจะแล้วแล้วได้ แต่บ่ฮู้ว่าเขาสิเฮ็ดแล้วเลิกกิน โอ้เฮงเพื่อใหญ่ก็ดอก ใหญ่ได้ใจเนาะ กินก่อนทุกคนเลยหนังแฮมมันน่ะนี่ ข้าวซอย
บีมีตึ้ง
สุกแล้ว
แจ่วอะเทยังดี
ซอยมาเพนะ
หนังแฮม
เร็วๆช่วยได้มาเลย
นี่อันนี้ ล้างเครื่องท้องมันบอกพี่เลยนะ
คันหน้าหนานี่เห็นมาคันหน้าหนาไม่เห็น
เออ
ดีเลยนี่ ยังไม่เห็นบ่
เออซอยจุนี่คักเลยเนาะเครื่องท้องมันนี่ เออเดี๋ยวคันหน้ามันบอก
คันหน้าแล้วก็เป็นย่อแย่แล้วก็เป็น พุ่ง
เออ
อันนี้ไปประเภทซอยจุ
เออเซฟเนาะเครื่องท้องมันดิ
ขนาดเลยนี่นะ กินลูกคนบ้านดี
ล้างคักๆทุกคนเลย เออตัวนี้
นายพันเป๊กเพิ่น
กินได้พี่น้องล้างก่อน
ล้างมันสะอาดเนาะ
ล้างคักๆ
นี่ทางนี้เขาก็ เอิบ
เสื้อผ้าใช่
เอิบเกิดเป็นโนจะไปปิ้งทุกคนเลย
ไม้เอาพี่
มีปิ้งแน่มีอันนอนเพแน่
ดำก็ย่ามัน
กินเมงละ
ย่ามันเอามาโลดตั้งชื่อไฟอัน
ที่เมงที่จะซื้อใหม่จ้ะ
นานบ่เห็นยังนะ
ปิ้งเนาะ
มามา
โอ้ยก็ใกล้แล้วเขาจะล้างไม่ล้างตามใช้บ้าน
ตลอด
ไปปิ้งอ่ะนะ
ตลอด
แค่แน่เฉพาะในพอเชลลาย
ปลาปิ้งกับก็ไฟมันลายอยู่ได้
ผู้เชิญมาได้นั่งกินซื้อ
ถือไปปิ้งอยู่พุ่นเลยทุกคนเลย ก็ไฟมันก็ลายอยู่ ตาแดดได้หน้อยนึงปิ้งก็
แดกก็ยอมแล้ว
<laughs> ย่อมแค่อันนี้ก็จะลาบซอยลาบนอนเพทุกคนเลยมีทางปิ้งมีทางอันนอนเพนำ
เป็นพะเนาะ
มีประสบการณ์
ซอยเดียวยังเลี้ยวไว
ระดับ500,000นี่มัน
500,000คู่นึง
500,000ไม่ได้กินใส่เกียรตินี่นะ
คู่นึง500,000แล้วนี่
ๆ
ได้ใช่ไหม
ได้หลายบ่โอ้เพิ่นซอยได้หลายแล้วทุกคนเลย
ตั้งโหมันพร้อม
เขาเฮ็ดอีเป็น
โอ้ยเอ็ดดี้เป็นกระบอกลายเอ็ดเธอเนาะ
นี่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนศึกษาไปก่อน
นี่ก็ตั้งอยู่เดิมจะมี
ไปหลับนอนผีเบ ปุ๊บเลย
ฟ้าใหญ่มีอยู่วิจัย
โอ้ได้หลายแล้วเนาะนี่
ตักไหม
ซอยเดียวมันได้หลายๆแห้งกินแห้งกินแห้งแซ่บบ่
เจ้าอีบอกวันนี้
เขาซอยอยู่ทุกคนเลย
มันพดระปงเนอะมันแห้งไงเบิ่งดู
ซอยยังไม่แล้วอยู่
มันพดระปง แล้วมันแห้ง
ดูมันก็พักทางก็ซอยเดียวให้มันได้หลายๆ แล้วไวๆ อันนี้เลิศแปลงบ่
แม่ล่ะ
แม่นบ่
เบิ่งกันนะซีเบิ่ง
ซิมเบิ่งด้วยฮัน
ซีเบิ่งรถแปลงก่อน
ซิมเบิ่งแน่ มีทั้งเลิศแปลงนำ
ฉันมันตั้งหัวน้ำ
คอยน้ำมันเริ่มแปลงนะ
มักบ่
ลอง
แซ่บบ่ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บเด้
แซ่บแห้งเนาะ
เลย
เอา
เลือดอันดิบเก็บกับซีน
เลือดดีกว่าซี
เลิศแปลง
เขาเลิกกินแบ๊แล้วแบ๊นั่นแหละข้างหน้า
รสชาติเป็นอะไรแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ลองบ่
บ่ได้ <laughs> ลองรสเจ้านะ
เคยเลิกลองอันเลือดดิบ
นี่เพกะ เขาโคซุกแล้วทุกคนในท่าท้องมันเย็นกับซอยซีนก็ยังไม่ทันได้แล้วอยู่ เขาไปโคมาให้มันซุกๆนี่ เขายังซอยยังไม่แล้วอยู่นะ ดีเพเย็นพอดีนะซอยแล้วกะ ซอยเครื่องทอง หวดเลยบอนะ เอาเพหวดลงแล้วทุกคน
เอาช่วยเลย
เอามาคิดห้าวแล้ว
เพหวดลงละ
ตามเพื่อนกินกับปิ้ง แบ้
แต่ว่าอีเดบันนึง
แล้วกับตามเพื่อน
มานี่
เครื่องทอง
มีได้เจมจักแล้ว
เครื่องทองที่เขาล้างมากินนี่อะไรทุกคนล้างมันสะอาดแล้วก็มาซอย
ผักกับบ่มีเนาะ เอาเขาไปหากับเก็บผักก่อน
เค็ม
มันหอม
อันที่เอาไปกินนี่นะซุกละ
ซุกละ
ซุกไว้แท้
เอาแล่นไก่ไผ่เลย
<laughs>
ฮอตฮอต
เจียวตำเจียว
เขาจะเจาะด้วยสมองมัน
ไผ่มันแห้งเนาะเพราะมันหลาย ซุกไว้
เจียวจี
ตอนนี้แล้วผีแซ่บ
นี่
มีแห้งนะ
ย้อยอีกว่า
ดีเลือดตก ดีน้ำตก
มีน้ำตก
มันคือ
ซื้อละ ซื้อมาคิด
เจอแล้วบ่เพนะ
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วแต่ยังอยู่นะ
อันนั้นบ่เดี๋ยวค่อยมาเอามาคิดดีเป็นโทษนะ
นี่บ่พักกำลังซอยอยู่
ทางนี้ซอยเบอร์พักอยู่ได้ท่าเบอร์พัก
เอามาเดี๋ยวก็น้ำนะเชื่อเพชรเล็กน้อย
กินห้าวคือเก่า
มันเป็นก้อนพวก
เป็นเสือ
มาได้
แต่ยังไม่ได้ครบหมอยังพักเนาะ
ยังพัก
ถ้าพัก
เข้าโคเด้
ยอดมือจำก็ยากเมื่อเอามาคิดดิบก่อนเอาพักอยู่
เอาคิดรีบแล้วมาต่ำแซ่บไหม
เฮ้ยอันนี้นะพ่อเเลย
จำแซ่บๆ
ไปทางนั้นก่อนนะ เมื่อเอาเจ้ายุคค่อย
เสือเพอีรอบที่สองเนาะ
รอบสองมันมีคมกินนี่
เมื่อกี้เพน้อย
มันลำ
จนจะเป็นเพมัน
หมดเลยเพนะ
หมดเลยปะนี้ บ่พักโอ้ยลงบ่บ่พักนะ
บงบงก็หมดเลยบงก็หมดเลย
มันจะตัวปีข้างได้ยุบซะเลยนะ
แม่หมอจะ
เจ้ามีดอก
นั้นเชื่อรถพักมันกันน่าหาก็ปีกเลยแม่นั่นน่ะ
แตงโมนี่ใช่ลายแซ่บลายบ่แม่นนะใช่ลายเป็น เบาหวาน จักน้อย
เสื้อเมิดบ่พักนี่
หมด
เสียแห้งกูตับ
สองบงเขาล่นเลย เออ นั่นนี่
บ่งเดียว
ข้าวโคอยู่ตื่นเอาลงมาแล้วกับข้าวโคนะข้าม กับ กับน่ะกับแบบนั้นล่ะ
เผาได้ซะ
สดไหม
ตา คือสิขมแห้งทุกคน
ลองเบิ่ง
เจ้าลองมึงด้วยเจ้าลอง
สีหวาน
เจ้าลองเธอเบิ่งนี่
ขมเลยบัดนี้นะ
ๆสีหวาน
สีหวานบ่
มันไม่ได้ขมมัน
ลองเธอเบิ่ง
เพเบ้ไม่ได้
ขมเพ
เพอื่นนะสีหวาน
สีหวานบ่ เอ้า
ผู้เย็นกับเย็นทางหลังโลด
ลองเบิ่งเอา สุดยอด
เอาซิมซิม ก็จะพองเป็นซิม นอนเพ แซ่บเนาะ แซ่บบ่จะพอง
ขนาดยังทันเชื่อก็โคเลยนะยกโป้ละ แซ่บละ
ตามหลังเดียวเฮาไปเนาะ
กินไปเลยจะฟ้อง
ซิม
กินแล้วตอนนี้เจอก็โคกัน
เป็นซิมก่อน
แซ่บบ่แซ่บแซ่บ เธอไม่ได้บอกว่าแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
มีแซ่บบ่มีแซ่บ แซ่บบ่แซ่บ
ตาซื่อเข้าไหม
ว่าถ่ายรูปแล้วสะพน
ที่เราเกิดก็โคก่อนมานี่
ตะโคเข้าไหมเมื่อซิมละหางกระเซอ
เจอลายแซ่บลายหอมเจอก็แซ่บแล้วสะพอนเลยทำไม
กินนี่สะพองเป็นซิมแล้วยังมีเซอร์เข้าไหม
รอบเทเลอร์
ครับรอบสามรอบสี่ละ
เจ๊พรเฮ็ดได้
เจ๊กับพี
แม่นเอาหน้าแม่นเอาหน้าเพิ่นตามหน้าโต
ชาวพอบ้านอาจารย์บ่
แม่ได้จะว่ามันเว่งได้
เออชาวพอด้วยเองเนาะ นึกว่าชาวพอบ้านอาจารย์เนาะ
ไม่แล้วกัน เป็นสีพร้อมเนาะคือสีหอมมันนี่
ซิมบ่ปลาตัวตอนนี้นะพ่อใหญ่ก็ได้
ซิมเมตาพร เป็นแต่แซ่บอยู่เลยแต่พรเลย
เดี๋ยว มันซุกยังซิม
แล้วก็ไปโค้น้ำบ่
กระโดดนี้ก่อน
เป็นแต่แซ่บแล้วสะพรเลย
ป้าเบนซิมบ่
มีแม่นแจ่วเพกินนี่นะตำไหม้บ่
แจ่วตำไหม้
ซอยจุซอยจุ เป็นอะไร
อยู่ต่างๆนี่ก็คือน้ำลาย
ออกแอกออกแอกละ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีน้ำลายก็คือ
ก็ยังกล้าชิมนะมัน
ปลาเบนเป็นซิม
เป็นจางๆ
เลือดแป้ง
อุ้ยเจอได้ว่าฉันนั้นเจอเป็นเอาไม่ได้ยังไม่
แซ่บบ่โอ้โหแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บเพิ่นมาน้ำหลังเด้เนาะเออซิมไหมเลย
ป้าเพิ่นมาน้ำหลัง
มันก็มาก
ล้างแน่
ปรุงเครื่องแล้วก็มาตักเนาะ
เชี่ยวชาญล้างผัก
โคบ่อนี้นะ
อันนี้นะซุป
เพเนาะ
เอาซ้ำเลยโคนะ
กินหลายคน
เออโคกินหลายคนนะ
จงอยู่ห้านประมาณถ้วยนึงแล้วก็ย่า
สุขวาน่ะมักดิบตลอดแล้วแล้วก็แม่น
กินแบบสดๆบ่มากินแบบสด
ขนมนี่
หลายบ่ไปเอาไปค้างหม้อเอาวิเอาไปโคกินมาเงี้ย
ชุ่มกินดิบ
ไปเอาไปค้างมัน
โตมาเพมาสแปง
โคอันนี้ก็
สบายแล้วมีใช้เค้กเนาะตั้งเนาะ
โอ้พี่เลยนะพี่เคย
เกี้ยวตีนแล้วก็เกี้ยวกุรุ
ปลา
ใส่เกี้ยวตีน
ใส่เกี๊ยวตีน
เกี้ยวไส้มันถือบ่
ตีนมันตีไม่ให้
คืนหลัง
เกี้ยวเฮาเดียวข่อยว่าเสือมันอยู่นำเดียว
ที่มีเกี้ยว
หม้อดิจ้ะหม้อละบัดนี้โบ่งดิ
อายขึ้นมาละ
อายแล้ว
เตฮ้อนขนาดซ้อน
ฮ้อนบ่
ฮ้อนในเฮาเตาไฟ
ตาแดดเนาะ
ฮ้อนแห้งใช่ไหม
แต่แป้งมันเป็นแม่โคบ่มีนะ
เป็นแม่โคกับโทโคดิเนาะกานั่นกระเบิ่งเขาซุกอยู่บ่นี่นะแน่มีเห็ดเค้ก
สุกอยู่ดอก
เค้กอัน
ชุกอยู่แล้วมัน
เสือก่อเลย
อ่าตัวนี่ล่นแล้วทุกคนเลยคุยจะสุกละน่าจะสุกแล้วพอจากนี่โหมันครับจีนี่ตัว
ครับอร่อยนะ
ตักใหม่อีละนอนพี
นอนเพอย่างดี
เจ็บละ
พอบ่
พ่อ
เก่งเนาะจำเจ็บได้
เอาไปกินทั้งเลยอันนี้ กินอยู่หันบ่ทาโคอยู่
สุกแล้วได้เพื่อจะสอนไปตัก
โคลับมาเพก่อนเนาะ
สุกแล้วสุกแล้วตักสองถ้วยบ่
สองจานเอา
เพมันหลายเนาะเฮ้ย
เพลายจนมีอันจนมีเห็นซีนแม่เป็นซีเพเลย
เป็นเพมันละแซ่บเนาะแซ่บแป้งว่าแซ่บเคยกินค่อยกัน
ซิมเท่านึงแล้วบ่แป้งเออแซ่บบ่น้อยจะติดใจแล้วจะแป้ง
มันโน่เพมันอัน
เดี๋ยวสงกรารจะกินอีกคันถ้ามี FC ใจดีเลี้ยงอีก
ອ່ອນໄຫວ.
ພໍແລ້ວເນາະ ຕັກກັນນີ້ເນາະ.
ທາງນີ້ນະ ພາດຽວກິນແລ້ວທຸກຄົນ. ອ່ະ ອັນສຸກນີ້ ນີ້ອັນສຸກ ມີທັງສຸກທັງດິບ. ມາ ມາທຸກຄົນກິນເຂົ້ານີ້. ປ້າ ຕົວນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນຂອງສຸກທຸກຄົນ ອັນນີ້ຈະເປັນຂອງດິບ. ອັນນີ້ພາກິນກັບເຮົາ
ເດີລາໄປຢູ່
ກິນເຂົ້າ
ກິນເຂົ້າເທງເນາະ.
ອັນນີ້ນະສຸກ
ໜ້າແມ່ໜ້າ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ອັນນີ້ນະ ອັນນີ້ຄືໂຕສຸກເນາະ.
ມາ ມາ ແລ້ວມັນຈັ່ງຄືຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງພີ້ກະຊິຮັບໜ້າທີ່ນີ້.
ທຸກຄົນກິນເຂົ້າກ່ອນ ມັນສຸກໄດ້ອັນນີ້ເດ້.
ກໍມີເຮົາກິນນີ້
ນີ້
ມາ ມາເຖີ
ອັນນີ້ເຮົາຄຳເດ
ຜັກກັບ ແຊບບໍ່ ສາວແປ້ງ?
ແຊບ
ຊື່ຈະບໍ່ ເຂົາຍັງໃຫ້ໝົດ ເຮົາກິນກ່ອນ.
ບໍ່ປ້ານ
ນີ້ອັນສຸກໄດ້ສັງເກດ
ກໍຕັບມັນກໍ
ໂຄ້ງ ຜັກກັບ
ແບນີ້ຍັງຕາຍ ຕັບນີ້
ເຂົາກິນຕັບຍອດໄໝລະ?
ເອົາຍອດເລີຍ
ນັ້ນນີ້ ໜ້ານັ້ນນີ້
ເອົາຈຸນັ້ນໄດ້ໄປກິນບໍ່ນະ?
ເອົາມາພ້ອມດຽວເລີຍ.
ເຂົາບໍ່ແຊບ.
ເຂົານັ້ນລົງເຮັດໃຫ້ເຂົາພຸ້ນແມ່ນກ່ອນ.
ຕົວມືທາງວ່ານອນສົງສານຢູ່ລົດແຖວນີ້ ເປັນແນວໃດສະແປ້ງແຊບຍັງໄງ?
ສະແປ້ງອີ່ມບໍ່? ກິນແບ້ມື້ນີ້ນະ ອີ່ມຂະໜາດບໍ່? ນ້ອງຈະໂຊນ ນອນແຕ່ໄຮ່ນອນແຕ່ນາເນາະ. ເອົ້າ ອັນນັ້ນຄິດວ່າເມີແລ້ວໄດ໋. <laughs> ນີ້ ຕອນນີ້ກໍພາດຽວອີ່ມແລ້ວທຸກຄົນໄດ໋ນີ້ ມີອັນນ້ຳຫວານພ້ອມ ແລ້ວກໍກິນແບ້ນຳ. ທາງສາວພອນມັນກໍເລ້ງດີໄດ໋ມື້ນີ້ໄດ໋.
ເລ້ງດີບໍ່?
<laughs> ເລ້ງດີແຫຼະ <laughs> ຈົນເມີບໍ່ໄດ້ ຈົນວ່າລັກເມືອກ່ອນ.
ຊື້ມານະ.
ແຊບອີ່ຫຼີລະ. ຂອບໃຈເດີສາວພອນທີ່ເລ້ງມື້ນີ້ນະ ແລ້ວກໍຝາກຂອບໃຈອັນ FC ເພິ່ນນຳ ທີ່ຝາກເງິນມາລ້ຽງຊຸມຂ້ອຍນະ. ຂໍໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີ.
ຊື່ມັນເຈ້ພອນນະ ຊື້ໄປຕົວເທິກໄດ້.
ຊື້ໄປຕົວເທິກບໍ່?
ເອີ ຊື້ໄປຕົວເທິກ ຊື້
ເທີໜ້າກ່ອນ ຍັງຕົວເທິກ <laughs> ຮອບນີ້ເອົາຕົວແມ່ໄປກ່ອນ.
ເອີ ຊື້ບໍ່ຖືກ
ຊື້ບໍ່ຖືກເດີ ເຂົາວ່າເຈົ້າຊື້ບໍ່ຖືກສາວພອນ. <laughs> ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ເນາະ ປີໃໝ່ກ່ອນຈຶ່ງເອົາໃໝ່. ນີ້ ຕອນນີ້ກະຊຸມຂ້ອຍກະພາດຽວກິນແບ້ອີ່ມເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນ. ຖືວ່າຂອບມົກຂອບໃຈອັນ FC ທາງອັນສາວພອນເພິ່ນເນາະ ທີ່ອັນຝາກເງິນມາໃຫ້ສາວພອນຊື້ແບ້ລ້ຽງທີມງານ. ສອນກະຂໍຂອບມົກຂອບໃຈເລີຍ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນສຸຂະພາບແຂງແຮງ ແລະ ລ່ຳລວຍໄປມື້ໜ້າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າຄລິບນີ້ກະສອນກະຖ່າຍໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງສ່ຳນີ້ລະ ດຽວພົບພໍ້ດຽວໃນຄລິບໜ້າ ກັບຄຳວ່າສະບາຍດີທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.